สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อก่อนซะแหละวะมื้อก่อนน่ะลาบเทาไปเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนมาลาบหมักจองเพอมื้อก่อน <laughs> บ้าไว้ว่าอยากอยากลาบหมักจองพี่น้องยายกองเพิ่นก็เลยเอามาให้เพิ่นว่าเพิ่นมีบ่พี่น้องเอามาให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยแบ่งมาให้เฮานี่หมักจอง มาซุ่ม มันก็ซุ่มให้พี่น้องเบิ่ง หมากจองก่อนสิเฮ็ดกินเฮาก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเนาะให้มันแตกออกมาพี่น้อง
มันหน่วยใหญ่นะ
หลายหน่วยเติบนะป้าเบิ้นนี่เราให้นี่เนาะ ลาบหมักจองมานี่ มียายป๊อกเพิ่นมีปลาดุกบ่แม่ เพิ่นสิลาบใส่ปลาดุกเนาะเครื่องเคียงกะแบบเดียวโอ้ยไก่คันเครื่องเคียงกะแบบเดียวกับลาบเทาเนาะต่างแต่ว่ามันเป็นหมักจองซื่อๆเนาะ เฮาสิเอาไปแช่น้ำ ตักน้ำ อืม ไปแช่หมักจอง มาหมักจองให้ อืมพี่น้อง หมักจอง มาสู้ มาแช่แล้วก็ให้มันแตกเนาะ เห็นน้อยๆนี่นะถ้าเบิ่งว่าแบบมันแตกมันบานออกอ่ะพี่น้อง ให้มันแช่ไว้ให้มันบานมันแตกออกเนาะ ให้มันมันเป็น เป็นนวลเป็นใยนะพี่น้องข้างในมันนะ แช่ไว้ก่อนเนาะ สไลด์ข้างหม้อข้าวไว้เนาะทุกคนนึ่งข้าวแล้วสุกแล้วจั่งมาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวสิไปเกลือไก่ก่อนมันซนละวนในครัวอยู่ เกลือไก่ได้พี่น้อง ทั้งเป็ดทั้งไก่ จักเป็ดจักไก่แล้วแม่แม่ไก่ตีกับเป็ด ก็บ่เห็นอีเตี่ย มันได้ทั้งหลัง เป็ดกับพ่อเป็ดพี่น้องเอ้ย ทั้งเป็ดทั้งไก่ เฮาแช่ไว้หมักจองของเฮาก็เริ่มแตกแล้วเนาะ เดี๋ยวให้มันบานคักๆกว่านี้อีกก่อนเนาะ
คอยบานเทื่อละน้อย
มันก็ค่อยบานเทื่อละน้อย เห็นน้อยๆนี่แหละบัดมันบานออกแล้ว
เคิ่งกะซาม
หลาย แพงเด้พี่น้องหมักจองโลหกแสนบ่แม่ หกแสนเจ็ดแสน
ก็เป็นพัน
โลละพันบาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ย ยายป๊อกสิข้างหม้อต้มปลาคือเก่าสูตรเดียวกับลาบเทาเนาะต่างแต่ว่ามันเป็นหมักจองเนาะอันนั้นเป็นเทาเนาะต่างแต่เทากับหมักจองซื่อๆพี่น้องเครื่องเคียงมันแบบเดียวกันเบิดเนาะมี หัวสิงไคหมักถั่วหมักแข้งหมักเขือเนาะผักหอม ผู้ใดอยากมีหมักลิ้นไม้หรือว่าลิ้นฟ้าก็เอามาซอยใส่ก็ได้เนาะ
มีอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่บ่สิใส่บ่มันสิบ่ขมบ่
เมื่อวานละใส่ได้บ่จ๊ะเอ้ยมันก็ใส่ได้อยู่บ่จ๊ะ
เฮาว่า อืม ข้างหม้อ
เดี๋ยวล้างปลาว่ะ
หลังจากหม้อพดให้แม่ยายป๊อกเพิ่นเอาปลาลงเนาะปลาดุกเด้อเบิ่งแหน่ปลาดุกตัวใหญ่ๆนี่เอาลงเลย
ใส่ละหมกจ่อ
ใส่ละหมักจอง
อืม
ปลาดุกตัวใหญ่ใส่ละหมักจองเนาะ ต้มมันเปื่อยแล้วก็มาใบเอาเนื้อมันคือเก่าแล้วมาตำใส่เนาะ หรือสิเอิ้นป่นปลาใส่ละหมักจองก็ได้เนาะ นี่หมักจองของเรา บางหน่วยก็ทันละบานเบิดเนาะพี่น้องบางหน่วยก็บานก่อนละ นี่เนาะ มันบานเราก็สิได้ประมาณนี้
หมากจ้องเฮ็ดหูหนู
เราต้องเอาอันนี้มันออกพี่น้อง
เฮ็ดหูหนูเนาะจ้องเนาะ
เอาเปลือกมันออกนี่เป็นกาบมันนี่เนาะที่ว่าห่อมันน่ะเราต้องใบเอาออกเนาะใบมันบานออกพอใบออกเราก็ใบออกนำเบิ่งนำแล้วก็มันมีในทั้งในได้นี่เอาในมันออกพร้อม นี่เนาะ ในหมักจอง ปะให้มันบานเบิดคุหน่วยอีกก่อนเนาะ มันยังทันละบานเบิดแต่ละหน่วยมันก็ หน่วยบานไวหน่วยบานช้าเนาะอันนี้กำลังเริ่ม เราต้องเอาเปลือกมันออกเนาะนี่ ระหว่างรอท่าหมักจองให้มันนั่นบาน เบิดเนาะพี่น้องเราสิมาซอยเครื่องเคียงไว้ท่าเครื่องเคียงก็มีแบบเก่า <laughs> มะเขือกับมะเขือแต่มื้อนั้นพี่น้อง มันจนเหี่ยวแต่ว่าพอใส่ได้ก็ใส่ไปเนาะ หมักถั่วนี่ซื้อเอาเนาะหมักถั่วไปซื้อมาใหม่เด้อ นี่โอ้ขมหน่อยหายแล้วพี่น้องสงสัยอันแม่ย่าเพิ่นอาบน้ำให้ เพิ่นบ่มักอาบน้ำเวลาอาบน้ำนี่ได้หายตลอด อาบน้ำมันได้หายตลอดคุ้มหน่อย โอ้มันยาวโพดตัดออก สู้ๆสู้พี่น้อง มะเขือต้องเครื่องเคียงหลายๆส่วน หมักถั่วมะเขือหัวสิงไคมะแข้งเนาะ มะแข้งกับมะแข้งเหี่ยวโอ้ พี่น้องเอ้ย มันไหล แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเอาเคียงเขาใน กินแบบปานลาบเสียน กินเยอะ
โอ้ นี่เพิ่นเอาตัวดินมาให้
เอาแบะเอามาให้บางนั้นนะ
นี่ ว่านี่เขาจะเอาขึ้นเมื่อวันนี้เอาลงมาคือเก่า
ว่านี่ของสมุกเด้
อืม
ย่ามันเนาะห่อเขาห่อน้ำมันก็ต้อง
เพียง
แจกยายคุ้ยบ่ บ่เบิดแล้วถิ่มเดียว
โอ้ย
คุ้ยหน่อยจ้ะ อืม อืมเอาลงมา
สอดต่อยใหญ่จ้ะ
เอาลงนำกันโลด เอาตอนใหญ่ๆโลดบ่ปาม ฮะ
ตอนใหญ่โพด
ใหญ่หั่นบ่ อ้าวเฮาสด สดแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มันใหญ่โพดว่ะ อ้าวสะอาหน่อยลงอีกอู้เสียงขมหายนะ หายเด้งเด้ บ่อยากอาบน้ำบ่
ธรรมศาสตร์ของบ้านของเมืองมีเด็กน้อยให้เพราะใหญ่ดาเพราะ
อืม
ธรรมศาสตร์ปะ
อืม ถั่วใส่บ่เบิดเด้อพี่น้องถั่วมันหลายเนาะ ใส่ตอนใหญ่ๆแล้ว ซอยอันบักถั่วแล้วก็มาซอยหัวสิงไคต่อเนาะพี่น้อง อืม บ่ถนัดว่าซอยหลายๆนะ มีอันแม่ยายป๊อกเพิ่นมีหมากลิ้นไม้พร้อมเนาะเพิ่นว่าสิใส่หมากลิ้นไม้นำจักหน่อย ให้พ่อใหญ่ ให้แม่ยายป๊อกเพิ่นไปป่นปลาท่าพี่น้องมาใส่ ตอนป่นปลาคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ก็สิเห็นอยู่เนาะซั่นแหละช่วยกันเฮ็ดกันช่วยกันเฮ็ดมันค่ำละ ย้านมันบ่ทันเนาะ แบบเดียวกับอัน ลาบเทาหั้นล่ะพี่น้องต่างแต่ว่ามันเป็นหมากจองมันบ่แม่นเทาซื่อๆ อืม
เอาละมาดู ดูก่อน แสน เป็นบอกไปเรื่องจะได้ ผสม
สำเร็จเนาะพี่น้องซอยเครื่องเคียงมีอันหัวสิงไค มะเขือ มะแข้งป่นกันเลยเนาะกับหมักถั่ว นี่เนาะเครื่องเคียงหลายเนาะเพราะว่าสะแหละมักหมักถั่วเนาะ นี่เนาะ บ่จ้องมาอยู่พี่แม่แล้วก็มีผักหอม นี่หมักจองเฮากับอันนี้ละ บานเรียบร้อยเนาะเลือกเอาในมันออกแล้วอันนี้ ทุกคนเวลาเฮ็ดเอากาบมันออกเด้อกาบที่มันติดในเปลือก ออก อันนี้ซึ่งสแลดเมียปอกเพิ่นเลือกออกแล้ว อ่ะ ลาบมักจอง นี่เนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ โลหนึ่งหกแสนพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ห้าแสนหกแสน นี่เนาะ อันนี้เป็นปลามียายป๊อกเพิ่นป่นมาแล้ว แล้วก็มีหมากลิ้นไหม้เนาะสิซอยใส่ แม่ใหญ่สิต้องเอาหมากจองเนาะ
บ่ละมีบ่วะ ละมีดีบ่
อืม
ทั้งนั้นถอกละมีก่อนแหโมมันใจอยู่นะ
อ่ะ
อืม
ไปละ
ยายไม่ฮักนะ
ซอยลิ้นไหม้เด้อ พ่อใหญ่ว่า
บางๆเลย
ใส่ลิ้นไหม้นำแหน่น้อยหนึ่ง สลัดก็สิซอยใส่สลัดสิใส่บ่หลายเนาะมันขม อันนี้แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นอั่นเผาไว้ละ แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นล้างหมากจอง มันคือบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะ มันคือแบบมันมื่นออกจากกัน ใส่หลายอยู่บ่แม่ มันสิบ่ขมบ่ ใส่อันหนึ่งเนาะ ใส่เพียงเดียวเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นว่าลองซอยใส่ ใส่ได้บ่ พอกินได้อยู่แต่ว่ากินได้บ่หลายนี่พี่น้องบ่ค่อยมัก อืม อืม มักลิ้นไหม้ ลิ้นไหม้เผาแล้ว สะแหลเกือบลืมตัวนี้เลยพี่น้องเครื่องเคียงขาดบ่ได้แม่นหัวหอยเด้อ อันนี้แม่นหอยจูบเนาะ
นี่แบบที่จะถึงหน่อยที่เดียว
<laughs> มีปอกลายไก่
อืม
หอยจูบ
มาแต่ไหนแต่ไหน
มักจอง เซฟก็คือยายปอก
พริกใส่มือได้
อ่ะ
ไว้เอามาอีกเนาะพริกเนาะ
ฮะสั่งพี่อีกอ่ะ
เนาะ ตอก
อ่ะบ่ได้จังใส่อีกก็ได้อ่ะตัวว้า
ตัว อืม
ว
ตั้งอันนั้นอยู่ก่อนเด้อเนาะ ดักหนักบ่พอ
นี่เนาะ
ยกมาเลย
แม่ยายปอกเพิ่นไปเอาน้ำต้มมาใส่อีกเพิ่นย้านบ่พอ เพราะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นนั่นป่นปลาแบบว่าเนื้อปลาหลายๆปลามันตัวใหญ่เนาะนี่ อืมเติมน้ำอีกเนาะ พอก่อนบ่
พริกลงใส่
อ่ะใส่หมากพริกอีกคือเก่าหมักเผ็ดก็ใส่หลาย หมักเผ็ดหลายก็
น้ำมันนี่นะ
อืม หรือว่าผู้ใดอยากซอยหมักพริกดิบใส่นำก็ได้เนาะอยากใส่แต่พริกป่นก็ได้อยากเอาพริกดิบใส่นำก็ได้ ข้าวคั่ว แป้งนัวแม่นแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นใส่ลงน้ำป่นปลาแล้วเนาะ ข้าวคั่ว ต่อด้วยหัวหอย นี่เนาะ ว้าว ว่าเป็นตากินด้วยอันป่นปลาดุกใส่นี่แหม สีสันหน้าตาคือสีนัว อ่ะเครื่องเคียง หมากลิ้นไหม้หรือว่าลิ้นฟ้าเนาะ บางบางภาคก็จะเอิ้นอิหยังกับพี่น้องเพกาบ่เพกาบ่
ว่าจิงไข่หลายบ่
ใส่แล้วอะ มันจั่งหอม เฮาเฮ็ดกับอีคอมสะคอมได้พาสะแหลกินทำอิฐนะพี่น้อง ใส่อั่นพวกอันเครื่องเคียงมาหลายๆมันละแซ่บเนาะ มันหอม
น้ำเจ้าว่าสิหน่อยเนาะ
คนคนมังกรคำน้ำน้อยเราจั่งเติมอีก
อืม
อืม ว้า น้ำน้อยนี่แม่
อืมอืม
ใส่น้ำ อืม มะเขือได้เห็นใส่
ย่างผักหอมกับย่างเอาว่าใส่น้ำนี่เฮาก็
อ่า มะแข้งใส่น้ำอ่าเติมน้ำอีก
แต่ว่าได้เค็ม
อ้าว ลาบมักจอง เอาซอยหมกถั่วหลายโพด
อืม อันว่าอายุมันหลายโพด
ก็บ่ ก็บ่ใส่เบิด
ซอยจนเบิดบ่
เอาใส่เบิดแล้วก็แล้วแต่
บ่มัน
เอาเอาเลือกเอาแต่มะแข้งใส่
อืมมันบักเขือก็ใส่หลายๆ
เอามะเขือใส่ อ่า
เกลือก็ได้
ใส่ อ่า
ผักหอมลง
นี่ผักหอมลงมา
อืม
ว้าว
อืม
เป็นตาแซ่บนะแม่ <laughs> เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่ ลาบหมักจอง อ่าคนเล่
นี่
น้ำน้อย
นี่อะไรตัว
ถอกเบิดแล้ว อาจจะจั่งเติมน้ำมันละละใส่อีกก็ได้
น้ำต้มนั่นได้แล้วว่าเสียบ
เออ น้ำมันต้มเราเสียบในหม้อกลาง
มามามาชิม
ว้าว ตะกี้ว่าน้ำมันน้อยบ่คนไปคนมาน้ำมันออกมาทำรังเลย
มาชิมมึงดู
ส่วนนี้มีแต่ลาบเด้อบ่แม่นลาบซี้นเด้อลาบ
อืม เบิ่งชิมเบิ่ง
ผลไม้ เป็นได แซ่บบ่
อืม
ว้าว
น้ำ เอาใส่เดี๋ยวนี้ได้เนาะอันนั้น
เอ้าเจ้าว่าจางก็ใส่ ใส่บ่ เอา อะไรบ่ถ่ากินน้ำบ่
อ้าว แย่เลยได้
ถ่ากินลาบซี้นก่อน <laughs> มีเวีย
เรียกไปใจ
โอเคโอเค นิ้ว นิ้วนิ้ว
บอกเอมาหาบ่ ละมันจัง
ลาบบักจอง มาจ้าเดี๋ยวสิซีมให้เบิ่งตอนนี้เลยเพราะว่า <laughs> ถ้าอยากกินตอนกินสิบ่ถ่ายเบิ่ง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมีแต่กินในครอบครัวเราเอง บ่มีช้อนกลางมีแต่ช้อนรวม อืม มาสู่มีไก่ ซีมเด้อ อืม ลาบบักจอง มาเด้อทุกคน อืม อืม
บ่แซ่บเพราะว่า
บ่ได้เข้มติ
เราจะมา อีกข้ามา
มันแซ่บบ่ ข้าวคั่วบ่ใส่อยู่บ่ หอมแล้ว
อืมอยากใส่ก็ได้ ซึม อีกใบหนึ่ง
มันเล่นใหม่คือบ่หอมเนาะ
เออ หรือว่าฮัตตากูถือตอนลิ้นใหม่บ่ มาเด้อคำนี้พวกพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน อืม อืม จังที่ ลาบหมกจ่อง หมกจ่องแพงไหมพี่น้อง เรือนหนึ่งหาหกแสน หรือหาโลพันบาทเนาะ อยู่บ้านแสลบ่มีแต่กกมันนะ <laughs> มีแต่ก็จะซื้อมาให้ซื้อมาให้ยากกองในเมืองพี่น้องมาซื้อมาให้ เพิ่นได้เงินเพิ่นมาหลินในเพื่อนแสลเพิ่นได้เงินแสลจมมันก็เลยแบ่งมาให้เนาะ สิบกว่าหน่วยอะเพิ่นมาให้ ก็เลยแซ่กินเนาะ เพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นเอามาย่อยซื้อมาผากตลอดก็เลยมาให้แสลให้กินเนาะเพราะว่า กินตั้งแต่จักแต่ปีละกินกับเจ้าของมันจะได้กินแต่สุดก่อนเนาะ ทำไมจะสิแบ่งแล้วบ่ตักเลยตั้งแต่สุดก่อนแล้วติดใจพี่น้องมันแสบเพราะว่าเครื่องเคียงทำทำเครื่องเคียงทำมันร้ายมันแสบมันหน่วยเนาะ ติดใจจึงได้กลับมากินอีกเนาะ โอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้สแลบฝากไว้ส่ำนี้เด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายสวัสดี